ถือว่ามุงเรียบร้อยหลังคมหลังคา เฮือนน้องน้ำผึ้ง และฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามื้อแรกนี่เทแบบคานนี่เบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
เทคานแล้วคันบ่เทมันก็เข้าบ้านบ่ได้แล้ว
โดยโดย และยังป่องนั่นกับป่องนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางหน้านี่ อันหนึ่งพอดีเป็นประตูทางเข้า
บ่อนนี้เนาะประตู
นี่
น้องน้ำผึ้งขอขอบคุญขอบคุณ อ้ายทอมมี่ ที่อยู่ ยู เอส เอ ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ไปโดนโดนเด้อ สาธุ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะบ่าวพามีกะเข้ามาเบิ่งสร้างเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งเวียกเบิ่งงานอยู่เฮือนอ่าน้องน้ำผึ้งคือเก่าพี่น้องเอ๋ยว่าเพิ่นมุงแล้วแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ยโดย มื้อนี้เนาะพี่น้องกะทางโทรถามลุงแหล่พี่น้องเอ๋ยเนาะโทรถามลุงแหล่เพิ่นว่า เพิ่นย้าแล้วพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นก็ได้ อ่าโทรมาบอกบ่าวพามีว่าเพิ่นย้าแล้วเนาะเพิ่นก็มอบให้ช่างทางนี้เฮ็ดพี่น้องเอ๋ยเนาะโดย อ่าตอนที่ว่าตกลงราคากันพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางห้องครัวแล้วก็อ่ามุงหลังคาเนาะตอนเพิ่นเฮ็ดแรกๆพี่น้องเอ๋ย ก็คือเว้ากันในราคาสามล้านห้าแสนกีบเนาะโดย แต่บัดนี้พอเปลี่ยนแผนใหม่พี่น้องเอ๋ยเนาะเปลี่ยนแผนใหม่อ่าหรือว่า อ่าสาวมีนาเนาะเพิ่นจ้างสร้างที่ว่าเจาะหน้าต่างหั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิเห็นเนาะ อ่าตอนนั้นก็คือลุงนี่เพิ่นเฮ็ด อ่าแล้วแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะฝั่งนั้นก็คือแล้วเรียบร้อยเนาะก็คืองานก็บ่าวพามีก็ตั้งไว้ประมาณส่ำนั้นว่าประมาณว่าออกแบบแบบนี้พี่น้องเนาะ อ่าแบบนี้แบบนี้ก็เลยบอกเพิ่นในราคาก็ สามล้านห้าแสนเนาะพี่น้องแต่ว่าวันนี้เพิ่นก็ อ่าเปลี่ยนแนวเฮ็ดเนาะ อ่าก็สิให้เพิ่นส่ำราคาเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ๋ยเพราะว่า อ่าแต่กี้ก็เว้ากันกับลุงกับราคานี้เนาะพี่น้องโดย แต่บัดนี้ในจำนวนราคาสามแสนห้าเนาะ ก็สิให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ ตอนนี้เพิ่นอยากได้เพิ่นสิเอานำล้านห้าพี่น้องเอ๋ยแต่บัดนี้ อ่าสองล้านเนาะเราก็สิให้สร้างอันคนใหม่นี่เฮ็ดพี่น้องเอ๋ยโดย แล้วก็ ก็สิให้เพิ่นเต็มหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเว้ากันเพิ่นนำเพิ่นส่ำนั้นเนาะแต่ว่าบัดนี้ก็เพิ่นเปลี่ยนอันอ่าแนวเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่าวพามีได้เว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยโดย แต่ก่อนก็คือลมกันในราคานั้นบัดนี้เพิ่นเปลี่ยนที่จริงหั้นเราก็เฮ็ดอ่าสิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยฝั่งนั้นเนาะแต่ว่าเปลี่ยนทุบหรือว่าเจาะออกก็ก็ไล่ให้เราเต็มคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดย แต่ว่าลุงหั้นเราเราย้าเฮ็ดแล้วเนาะบัดนี้ทางบ่าวพามีก็สิให้ช่างคิงแล้วก็กับช่างลืมเนาะพี่น้องพากันมาเฮ็ดสองคนบัดนี้เนาะแล้วก็สิเอาเงินในจำนวนหั้นอ่ามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแหละในราคาที่ลุงแหล่เพิ่นเฮ็ดหั้นเนาะเฮาก็สิแยกไว้ให้เพิ่นตามที่เพิ่นอยากได้ที่ว่าเฮาเว้ากันพี่น้องโดยบัดนี้ให้เพิ่นล้านห้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ทางอันนี้อะสองล้านเนาะแล้วก็สิถามเพิ่นบัดนี้พี่น้องเรื่องเข้าบ้านเข้าหยังแหละเพราะว่าแต่ก่อนก็เว้ากับลุงแหล่ว่าอ่ารวมๆเบิดแล้วเนาะแต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ได้ยาพี่น้องเอ้ยยาเฮาก็สิให้ทางช่างนี่เข้าบ้านเข้าอันนั้นให้หั้นแหละเพราะว่าอ่าเวียกงานเฮาก็ดำเนินการไปหลายแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิให้เพิ่นเข้าบ้านแต่ว่าเพิ่นเข้าบ้านเข้าอิหยังนี่เพิ่นสิเอาราคาหนึ่งอีกเนาะเพิ่นก็ไล่ออกจากที่ว่าตัวก่อตัวนั้นพี่น้องเอ้ยโดยนั่นแหละเนาะทางบ่าวพามีก็ได้จ่ายให้ลุงแหล่คือเก่าพี่น้องตามที่เพิ่นอยากได้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไล่เอาส่ำที่ว่าเพิ่นเฮ็ดผ่านมาเนาะเราก็เฮ็ดได้หลายเติบแหละพี่น้องแต่ว่าอ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาเนาะแต่ว่าบ่แม่นผู้ใหญ่บ่าวพามีพี่น้องเพิ่นให้ทุบให้เจาะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องโดยป้าจั่งใดก็เข้าไปอ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเวียกงานเฮามื้อนี้ก็ดำเนินการไปหลายเลยแหละเนาะโดย โดยพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้สีลมๆแน่สบายดีลูกหล่ะ
สบายดี
เออสบายดีน้องอุทัยเออมานั่งพี่ดูหาบักหล่ะเออน้องชายน้องสาวพี่น้องเอ้ยจังไดออกแต่เวียกแล้วบ่น้องอืมคือออกวานนี่โดยก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาเนาะล่ะเนาะก็มี เอฟ ซี แหละเพิ่นถามเข้ามาว่าน้องอุทัยออกเวียกแล้วเนาะล่ะเนาะอืมโดยแล้วบัดนี้น่ะมื้อใดถ้าสิเข้าโรงเรียนน่ะน้อง
บ่รู้นำ
ยังบ่รู้อืมคือคือเพิ่นมาหาเจ้าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปบ่แม่นบ่ลูกอืมคือเพิ่นมาแบบผู้ใหญ่เพิ่นให้สาวมีนามาแต่ว่าบ่ได้ให้ถ่ายคลิปเนาะอืมนั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นบางท่านเพิ่นก็บ่รู้อะนะลูก
โดย
โดยเพิ่นน่ะบางท่านเพิ่นก็แนวว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะแต่บางท่านเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายคลิปแต่ว่าเพิ่นสิส่งเสริมเนาะล่ะเนาะอืมเพิ่นสิส่งเสริมเข้าโรงร่ำโรงเรียน
โดย
โดยอืมอีหล่าอยากเรียนอยู่บ่ลูกเอ
โดย
อเรียนเด้อมันจั่งเก่งเห็นบ่เป็นคนรู้แล้วต้องเรียนหนังสือให้มันเก่งเห็นบ่เออคือน้องอุทัยก็สิได้เข้าโรงเรียนเข้าในบ้านนี่บ่ล่ะ
โดย โดย
บ่รู้
ยังบ่ฮู้อืมมีแต่ว่าเพิ่นออกเพิ่นให้ออกจากเวียกแล้วเพิ่นสิส่งเสริมประมาณนี้บ่
โดย
โดยหั้นแหละทางอ้ายก็ดีใจนำเด้อที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยเข้ามาเนาะล่ะเนาะด้านการเรียนน้องอุทัยอันแต่ก่อนน่ะเคยอยู่ห้องปหยังอันล่ะ
อยู่ห้อง ม. หนึ่ง แล้วก็ออก
มหนึ่งแล้วก็ออกอืมบัดนี้เจ้าเข้าเจ้าสิเข้าเข้าห้องปหยังบัดนี้
จักนำเพิ่น
จากนำเพิ่นเอ้า <laughs> คิดคิดว่าอันสิเข้ามหนึ่งเลยบ่บ่บ่ได้เริ่มใหม่บ่
แล้วก็เรียนโรงเรียนบำรุงจั่ง
เรียนบำรุงบ่อืมน้าบ่าวก็บ่เคยเรียนซ้ำน้ำผึ้งในสะลูกสิเข้าห้องเก่าบ่หรือว่าสิเริ่มห้องปหนึ่งบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้อืมจั่งใดก็ขอให้เรียนเก่งๆเด้อยินบ่
โดย
โดยน้าบ่าวก็บ่ฮู้เด้ว่าซุมเจ้าสิเข้าโรงเรียนเนาะเพราะว่าบ่ได้เห็นนำคลิปมานั่นล่ะได้ยินน้องผึ้งเว้าวานนี้ว่าอ้ายเราออกเวียกแล้วว่ะเนาะเอ้าว่ะอันจั่งใดว่าออกอะเนาะโดยอะไรมื้อนี้จั่งใดล่ะอันช่างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาคือเก่าบ่มื้อนี้หั้นเนาะ
โดย
อืม <laughs> ออกแต่เวียกแหละน้องชายพี่น้องเอ้ยจั่งใดล่ะคือร้อนอ่าหนาวอยู่คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวอันนี้
ร้อน
ร้อนบ่โอ้น้าบ่าวคือหนาวแท้ <laughs> อ่านุ่งแขนยาวเด้อจักหน่อยเป็นไข้ยินบ่โดยหั้นแหละพอดีทางลุงแหล่มาสบายดีเด้อลุงเด้อเออพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจ่ายให้เจ้าเนาะลุงเนาะอันปกติเฮาลมกันมื้อนั้นราคาสามล้านห้าเนาะลุงเนาะแล้วบัดนี้อันเฮาสิให้เจ้าล้านห้าเด้อลุงเด้อล้านห้าแล้วให้อันสร้างเพิ่นเฮ็ดต่ออันสองล้านเนาะลุงเนาะเออจั่งใดคันมีว่ามีงานบัดหน้าบัดในก็ยังสิหาคือเก่าเนาะลุงเนาะ
บ่เป็นหยังเลย
แต่ว่าก็ค่าเวียกค่างานแหน่ก็บ่ว่ากันเนาะลุงเนาะ
อ่า ลูก น้องลูกหลานเขาเฮ็ดซะเขาผูกไว้ไงเขาผู้เฒ่าซ่า
เออ โดย แม่น <laughs> โดยเจ้าเฮ็ดก็งามอยู่ลุงเอ้ยก็
เขาเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังบ่บ่เป็นหยังดอกให้เขาเฮ็ดก็ได้
โดยโดยก็งามคนละแบบเนาะลุงเนาะ
เขาก็เรียกหลายเลยผู้เฒ่าคือว่า
เออเออกองถ่านบ่เจ้าก็
เขาเฮ็ดก็ได้ แม่นๆ
โอ
เราพื้นจะเศร้าผู้กะ
้ โดยเราก็เฮ็ดถ่านคือเก่า
ออกมาแต่ป่าพุ่นเลยก็ จะมานี่
หั้นแหละลุงเอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หั้นแหละก็สิจ่ายให้เจ้าล้านห้าเนาะเพราะว่า
เด้อเด้อเด้อ
โดยแล้วก็อันนี้ก็ที่เหลือก็ให้เพิ่นลงมือเลยเนาะลุงเนาะอ่ะ
เด้อเด้อเด้อนะ
จ่ายให้เพิ่นเลย
ผมขอบใจหลายๆ
เฮงๆเด้อ <laughs> กุจีนแหละเนาะ <laughs> โดยเออ
เป็นดีๆขอบใจขอบใจ
โดยจั่งใดก็จ่ายเรียบร้อยเนาะลุงเนาะคันว่ามีแบบใดโอกาสหน้าก็จั่งสิหากันใหม่
เด้อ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  เด้อเด้อเด้อ
<laughs> โดยเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อน
นี่ละห้าสิบพัน
โอ้ให้น้องน้ำผึ้งอีกเออโดยอ่ะเข้าไปในก่อนเด้อน้องเด้อเออเข้าไปหาอัน
เออ คือ ลุงกิน
สร้างก่อนพี่น้องเอ้ยว้าโธ่ มาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ลุงไม่ได้ใจดีเขาให้แต่คนเดียว
เรียบร้อยอันนี้เนาะช่างเนาะ
เดียวเขาว่า
สบายดีเด้อช่างเด้อป้าโธ่พี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ รวดเร็วขนาดพี่น้องเอ้ยมุงเรียบร้อยแล้วมือได้ในช่าง
แล้วมันนี่
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยแล้วเมื่อกี้นี่ว่ะ ซ้ำชียูบัดนี้น้องน้ำผึ้ง
ไปเนาะ
แม่น
กันยาวเจ๊นี่มันเหลื่อมลงมาพี่โอ้ยขับโทษ
โอ้คักแล้วบ่สาดได้บัดนี้
นี่เนาะต่อมันนี่แห้งคำ
โดย
มันนี่ติดกัน ขับเลยต่อทางที่ต่อลงจังหวะ
โดย
งาน กว้างแล้วเขาสิไปก็ได้อยู่
อืม โดยโดย
เราก่อไปก่อน
เรียบร้อยเนาะบัดนี้ เออ ที่จริงก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ดอกพี่น้องว่า คือบ่เฮ็ดเลื่อมลงไปเลยเพิ่นว่าอันนี้มันก็ยาวแหละเนาะพี่น้องมันยาวแหละ
ทางนี้
อันที่จริงก็คันว่าเฮามีงบเนาะคือผ่านมาเฮาซื้อเสาใส่พี่น้องเอ้ยก็ได้อยู่แต่ว่าอันนี้คันว่ายาวโพดผัด สังกะสีไม้มันผัดสิบ่นั่นเนาะเพราะว่าอันนี้มันลื่นมาประมาณเมตรกว่าๆพอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำห้องในนี่ก็บ่เปียกพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเนาะ เบิ่งงบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าอ่ามี เอฟ ซี อยากซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ๆ เอฟ ซี อยากซอยน้องน้ำผึ้งเข้ามา นี่แหละบ่าวพามีว่าสิเปลี่ยนหลังคาห้องน้ำให้เราพี่น้องแต่ว่าตอนนี้นี่คือบ่อันนั้นเลยพี่น้องเด้อเวลาเข้าห้องน้ำเนาะ เข้าห้องน้ำห้องในคือ อ่าบ่เปียกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันคาตัวนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้เบิ่งก่อน นี่แหละคือ ขาดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีงบเพิ่มเติมมาเนาะพี่น้อง อ่าบ่าวพามีก็อยากแปลงห้องน้ำห้องในให้เราแหละอันนี้ก็คือใช้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพแล้วเนาะตู้ซักผ้านี่ โอ้ โหอ่าป่องลมฮอดหัวพี่น้องเอ้ย พอดีบ่าวพามีให้สร้างว่าใส่มาเลื่อมโลดเด้อว่ะ วันนี้ฝนตกก็สิบ่ได้สาดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวพามีให้สร้างลื่นออกมาหลายเนาะสร้างสังกะสีนี่ลื่นออกมาหลายแต่สิหลายกว่านี้ก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเสาเฮามันมันอยู่เชิงนี้เนาะ มันยาวโพดมันก็สิอันนั้นน่ะนะ ก็มีหลายท่านอยู่เพิ่นว่าคือบ่ใส่เสาให้เพิ่นเนาะบ่าวพามีเอ้ยว่า ก็อยากใส่ให้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ด้วยงบเฮาเนาะงบบ่พอแหละบ่าวพามีก็ เฮ็ดนำผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย สิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นให้เฮ็ดแบบใดก็คือตามเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นเจ้าของเนาะเฮาผู้ดูแลเฮาก็ อ่าเบิ่งนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยขาดเหลือ แบบยาแนวธงหนึ่งหรือว่าน็อตห้าพัน สิบพันบ่พอมีก็บ่ได้ออกคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยก็มีแต่บอกเพิ่นหั้นนะ โดย และเพิ่มเติมมาเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า อันบ่าวพามีเอ้ยเพิ่นว่าอันใส่ไม้ละแนงเด้อว่าจะงามว่ะโดยก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่างบเฮาเนาะ อ่าตอนนี้ก็งบเบิดแล้วพี่น้องเฮือนน้องน้ำผึ้งเนาะ สิมาโอ้ลมกับสร้างเพิ่นว่าเพิ่นใส่บ้านเข้าบ้านนี่เพิ่นเอานำเท่าใดพี่น้องเอ้ย โดย ในใจก็อยากใส่ไม้ละแนงมันงามแต่ว่าเส้นละร้อยบาทเนาะถ้าว่าอันสิบอันกับหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราซื้อตะข่ายนี่มันก็อ่าราคาลดลงแน่แล้วมันก็สิได้อันนั้นแน่เนาะโดยนั่นแหละก็เบิ่งไปพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากซอยน้องเข้ามาก็ได้เนาะคืองบตอนนี้ก็มีบ่หลายพี่น้องเอ้ยอ่า
งามเลย
งามแล้วเนาะลุงเนาะบัดนี้
เครื่องมันก็หนาเครื่องมันฮึดในเป็นตะเบิ้ง
โดย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เครื่องมันฮึดใน
ถือว่ามุงเรียบร้อยหลังคมหลังคา
สบายสบาย
เรือนน้องน้ำผึ้งสะดวกสบายแล้วบัดนี้จังได๋ก็ขอบใจเด้อลุงเด้อ
ใจขอบใจขอบใจ
อยู่ดีมีแฮง
นี่จะว่ากัน
<laughs> โดย อืมแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิให้เพิ่นเข้าบ้านเข้าอีหยังนี่แหละเนาะเพราะว่าตัวนี้น่ะอ่าสบายดีเด้อไอ้คิงเด้ออันนี้เป็นของไอ้จันเนาะไอ้เนาะอืมโดยอันนี้เป็นของเบาจันพี่น้องเอ้ยแต่ฟังนี่เบาพามีเนาะแต่ว่าจ่ายให้เพิ่นแล้วลุงแหล่ไกให้เพิ่นล้านห้าพี่น้องเอ้ยโดยวันนี้ที่เหลือก็มอบให้สร้างพี่เฮ็ดบัดนี้เนาะโดยมึงสร้างออกมานอกเพิ่นก่อนบัดนี้สิถามราคาก่อนบัดนี้ว่าจังใดเนาะอันจังใดก็เร่งให้เด้ออ้ายเด้อ
ได้ได้
อันเร่งให้แน่เพราะว่าอันเฮาว่าสิซื้ออันนั้นมาใส่หั้นแหละเนาะคือห้องครัวก็ยังตัวนี้เนาะอ้ายเนาะ
ตัวนี้
อ้ายเพิ่นก็ว่าอยากซื้อนางมาใส่ก็ซื้อว่าอยากซื้ออิหยังก็ซื้อเนาะอ้ายเนาะอืม
ตัวนั้นใช่แล้วแต่
โดยและของเฮาไหนมีทางเข้าอยู่นี่เนาะเฮาว่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
อยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละจังไดก็เร่งๆให้แน่อ้ายเอ้ยมื้อแลงสิมาเทคานตัวนี้บ่
เทไว้ผู้ค้านนี่แหละ
อืมโดยโดยจังไดก็เร่งให้แน่
บริเทศบริเทศแล้วเสียละพัน
โดย
อ่าเทบริเทศเสียละพันเทเทไปเรื่อย
บัตร บัตรหลังคาได้อุดให้แล้วบ่อ้าย
แล้วเลย
อืมโดยโดย
บอลมันหัวใช่แล้วไปแล้ว
อันนี้ก็คืออุดแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เรียบร้อยเบิด
โอ้ขอบใจหลายๆ
โตหลังเก่าตัวมันหัวขึ้นยาให้แล้ว
โดยโดยแต่ว่าเป็นเป็นกาวใสบ่
ก็ใส่
โอ้แนมแนมไปนี่ยัง
เนี่ยมันคือมันยังเป็นปองอยู่แต่มันเขาใส่ไปแล้ว
โดยนั่นแหละถือว่าไวเนาะอ้ายเนาะเจ้าเฮ็ดก็โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยอันนี้ประมาณประมาณจักเม็ดเม็ดกว่าบ่ยื่นออกนี่อ้าย
เออไม่ปาน
เม็ดปลายคือฝนนี่บ่บ่สาดเข้ามาแล้วแม่นบ่ <laughs> สามารถสมมุติว่าเฮานึ่งข้าวนึ่งหยังข้างนอกนี่ก็ได้เนาะเวลาฝนตก
ได้มันก็ได้ หรือว่าในบริเวณนี้ได้ปะนะ
แล้วก็ เข้าห้องน้ำห้องในก็สะดวกสบายบัดนี้ มันก็สิบ่เปียกเนาะ
แล้วมันกลายไปของเลย
โดย ยังแต่หลังคาห้องน้ำเนาะอ้ายเนาะเฮาเบิ่งงบก่อนถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาก็สิให้ซุมเจ้าหั้นแหละหาเฮ็ดให้น้องเพิ่นเนาะ
อืม
โดย แล้วบัดนี้เดี๋ยวมาพี่ก่อนอ้ายอ่า เข้าบ้านตัวนี้เนาะบัดนี้อ้ายอ้ายแบบไล่แบบใดหาอ้าย
บ้านเนี่ยครับแต่พอแต่เขาบ้านตัวใหญ่นะเราเอาบ้านหนึ่งแสนห้า
บานหนึ่งแสนห้ารวมทั้งบานทั้งวงกบเป็นสุดนี่เนาะอืมคือคือบ้านใหญ่อันนั้นบ่อ้าย
นั่นแหละ
โอ้แสนห้าสิบพัน
คือว่าเขาให้เนี่ยเฮ็ดแต่ละบอลนะครับวงกลมเขาตั้งให้ละละแต่วงกลมเขาก่อเขาต้องได้ตั้งวงกลมเขาอยู่แล้วบอลเราเฮ็ด
โอ้ไล่แต่บ้านเนาะ
เขาบ้านเขาอะไรต่างหากเขาบ้านนี่เขาบ้านประตู
โดยโดย ของเฮานี่อ่าเบิ่งเด้อ
สามแสนห้า
หนึ่งสองตัวนั้นอีกเนาะอ้ายเนาะฝั่ง
สามแสนห้าของเจ้า
พอดีสามแสนห้าเนาะ
แม่
โอ้และฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ามื้อแรกนี่เทแบบคานนี่เบิดเลยเนาะอ้ายเนาะ
ที่ขั้นแล้วท่านประเทศมันก็เข้าบ้านมาได้แล้ว
โดยโดยและยังป่องนั่นกับป่องนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางหน้านี่อันหนึ่งพอดีเป็นประตูทางเข้า
บนนี้เนาะประตู
แม่นแม่นบ่อนนี่แหละอ้ายเพราะว่าฝั่งนั่นน่ะมันลายแล้วฝั่งนั่นน่ะ <laughs> โดย
อยู่บริเวณนี้นะนี่
แม่นแม่น
มานี้มานี้
โดยอันนี้ก็ก่อขึ้นเนาะ
ต่อไป
แม่น
จะมีแล้วมันจะไข่เลย
แม่นแม่น
เออตอนแรกเอามาเทข้านตรงนี้
อันนี้เฉพาะเวียกเฮาอันนี้เนาะ
แม่
แล้วก็ตัวนั้นก็บ่แล้วรบกวนอันสาบให้แน่อ้ายเอ้ยเนาะหน่อยหนึ่งโดย
มาสาวมาสาวเลย
โดยโดย
สาวสาวไว้เลยนะเนี่ยไว้เลยจับ
โดย
ข้างนอกข้างใน
และดีใจแหละเนาะที่ว่ามุงหลังคาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิบ่ได้รั่วแล้วบัดนี้น้องน้ำผึ้งก็ได้
มันหัวไม่เห็นทำไม
คือว่า <laughs> มาหัวมาเฮ็ดให้ใหม่บ่
หัวไม่เห็นทำไมครับมันหัว
<laughs> เออรับประกันแม่นบ่
รับประกัน
โดย
คันหัวไม่เห็นทำไมอ่ามันลงยงฟ้าหรอก
แม่นบัดเรื่องอันตัวว่าสีกับเพดานเฮาจึงร่วมกันตื่มอีกเนาะอ้ายเนาะเอาเอาไปแล้วไปทีละอย่างก่อน
ทำตัวนั้นน้ำหลังมาน้ำหลั่ง
เอา แม นๆเอาให้ประตูประต่างมันเรียบร้อยก่อนเนาะ
ให้มันแล้วตัวที่นี่นี่ไปก่อน
แม่นๆแล้วเสร็จสรรพก่อนตัวนี้ตัวนั้นเฮาจังว่ากันอีก
ทำแล้วทำนอกนี่ก่อนทำว่ากันใหม่ทำไม
โดย และอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วบัดนี้น่าดีก็มีแต่ว่าแนวนั้นเนาะอ้ายเนาะรวมกันฮู้ราคาแล้วบัดนี้ของเฮาอันพอดีสามแสนห้าบ่เจ้าวะโอ้เฉพาะเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยอ่าประตูใหญ่หนึ่งประตูใหญ่ทั้งบ้านทั้งวงกบแล้วก็โปงเยี่ยมสองอ่าสองป่องเนาะเป็นบ้านคู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละฝั่งนี้เพราะว่าสิให้เร่งให้สร้างเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ นั่นแหละสร้างเพิ่นก็รวดเร็วอยู่พี่น้องเอ้ยฝั่งนี้เนาะ คือก่อคือฮอดเทิงพุ่นแล้วก็เพิ่นเทคานเนาะเทคานยึดอันวงกบนี่เนาะ ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่ เพราะว่าจะให้ น้องได้บนอยู่บนนอนแหละพี่น้องเอ้ย ว่าจังใด ก็ดีใจนำน้องทั้งสองว่าได้ยินข่าวข่าวว่าสิเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะ มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาแต่ว่าบ่ได้เห็นเพิ่นถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็บ่ฮู้เด้คันน้องบ่บอกเนาะ อืม เพราะว่าบล็อกเฮาก็ ยังหลายอยู่เนาะฝั่งนั้นคือของบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ มีแต่ว่าบ่าวพามีก็มีผู้ใหญ่ อยากช่วยมาพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้ก็ยังขาดเหลือหลายอยู่เนาะ ก็เฮ็ดไปส่ำที่ว่างบเพิ่นให้มาหั้นแหละเฮาก็ มามื้อแลงเพิ่นสิเทคานอัน เทิงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ช่องระบายอากาศตัวไม้หั้นบ่าวพามีซื้อมา เพิ่นเมื่อกินข้าวพักกินข้าวเที่ยง ไปเบิ่ง นี่ ถือว่าเรียบร้อยเนาะ หลังคมหลังคาเรือนน้องน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย แล้วเสร็จสรรพ ตัวนี้ตกมาใส่หลังห้องน้ำเลย เรียบร้อยสร้างนี่รวดเร็วพี่น้องเอ้ยฝั่งนั้นเพิ่นก็ อุดให้เรียบร้อยเนาะ ฝั่งนี้ก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าอันนี้เลื่อมออกมายาวอยู่เนาะมันก็บ่บ่สามารถสาดเข้าได้พี่น้องเอ้ย แมตรกว่าพุ่นเนาะเพิ่นเลื่อนออกมา สร้างแล้วก็เฮ็ดให้แบบงามอยู่แล้วก็รวดเร็ว นะฮะกระจายให้ลุงแหล่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ดำเนินการสร้าง คิงดำเนินการบัดนี้เนาะ อันนี้ก็บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่น ต่อไปพี่น้องเอ้ย มีงบเพิ่มเติมมาก็เฮ็ดสิ่งเฮ็ดหยังให้น้อง เมื่อกี้กังวลย้านมันรั่วเนาะวันนี้ บ่รั่วแล้วพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย เข้าไปเบิ่งข้างในก่อน ทางสร้างก็อุดให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อันมันเป็นกาวใสเนาะกาวใสแล้วมันก็ยังเห็นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า สร้างเพิ่นขึ้นอุดให้ น้องละตีมาเช้านี้ นี่แหละ ฝั่งนี้เพิ่นก็อันอ่ายิงน็อตเนาะบ่แล้วบ่าวพามีสิให้ช่างเพิ่นสาบอีกพี่น้องเอ้ยสาบให้ก็ดีใจนำน้องลาวที่ว่าอ่าหลังคมหลังคาเนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกว้างแล้วบัดนี้ มีแต่ว่าช่างเพิ่นเทคานคานเทิงแล้วก็เพิ่นเอานำบ่าวพามี สามแสนห้า พี่น้องเอ้ย สามแสนห้า คืออ่าราคาเข้าเข้าบ้านเนาะติดบ้าน แต่ว่าอันเงินที่ว่าอันอยู่สองล้านนี่ก็บ่ได้ก็สิจ่ายให้เพิ่นเนาะเพราะว่าลุงแดดเราหย่าแล้วโดยหาจังได๋เฮาไปให้น้องน้ำผึ้งเพิ่นขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยเข้ามาเรื่องหลังคาแล้วอีกเสร็จไปอีกงานหนึ่งพี่น้องเอ้ยโดยเนาะวันนี้ก็สิให้ทางอ่าน้องน้ำผึ้งและก็อ่าน้องอุทัยขอบบุญขอบคุณทางอ้ายทอมมี่เด้อน้องเด้อ
โดย
เพิ่นอยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็ช่วยอีหล่ามาหลายอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าอันอันที่มันขาดเหลือเพิ่นว่าก็ให้อันบ่าวพามีจัดการให้อ้ายแหน่เด้อเพิ่นว่าดำเนินการให้อ้ายแหน่เพิ่นว่าหั้นนะเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮาเด้อลูกเด้อแต่ว่าเพิ่นไปอยู่อเมริกาอยู่
โดย
ยู เอส เอ เนาะเพิ่นก็อยากช่วยเพิ่นสงสารเจ้าหั้นแหละอ่าสุดท้ายนี้ก็ฝากให้อีหล่าขอบบุญขอบคุณทางอ้ายทอมมี่เด้อลูกเด้อ
โดย
โดย
น้องน้ำผึ้งขอขอบบุญขอบคุณอ้ายทอมมี่ที่อยู่ ยู เอส เอ ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนโดนเด้อ สาธุ
น้องอุทัยขอขอบบุญขอบคุณอ้ายทอมมี่อยู่ ยู เอส เอ ขออวยพรให้อายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงใช้ลูกหลานตลอดไป
โดยสาธุเนาะจังใดก็ให้เป็นคนฮู้เด้อน้องเด้อและมีกันสองคนเนาะที่ว่าอยู่อยู่ปัจจุบันนี้อ่าก็เบิ่งน้องหั้นแหละเด้อคันว่าเฮือนซานแล้วก็ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนก็ดีใจนำเด้อลูกเด้อ
โดย
เออเป็นคนฮู้ตั้งใจเรียนทางน้องอุทัยก็เบิ่งน้องเด้อกลางค่ำกลางคืนกับน้องเป็นแม่หญิงเด้อน้องเด้อโดยอ้ายก็สิเข้ามาอยู่เด้อน้องเด้อถ้าเวลาเฮือนแล้วก็บ่บ่ได้บ่แม่นว่าสิบ่มาได้ก็มาคือเก่าแต่ว่าเราก็ต้องบ้ามือมาเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยจั่งใดก็สู้ๆน้องเอ้ยมีแต่ว่าตั้งใจดีแล้วที่ว่าเพิ่นอ่าเมตตาสงสารอยากส่งเสริมเนาะจักหน่อยบ่เป็นหนังสือคือข้อยนี่บ่ได้เดะเนาะอันนี้ข้อยก็บ่เป็นหนังสือแต่ว่าด้วยความเรา เฮามักหั้นนะน้อง เฮาแสวงหั้นนะ แบบเฮาที่ตัวใดที่ข้อยบ่เป็นข้อยก็ถามหมู่ แล้วก็เฮาก็สามารถเรียนด้วยตัวเองก็พออ่านได้หั้นนะ
โดย
ฉะนั้นแล้วความเพิ่นเปิดโอกาสให้เด้อลูกเด้อ ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ดุหมั่นขยันเป็นคนรู้เด้อ กับที่ว่าผู้เพิ่นมาถ่ายอีหล่าแล้วก็มาถ่ายเจ้าเด้ออุทัยเด้อ
โดย
เพิ่นก็เข้ามาอ่าเป้าหมายเดียวกันคือกับข้อยมาหาเจ้า เพิ่นก็คือมาช่วยเด้อลูกเด้อ มาช่วยแหละ เวลาเพิ่นมาบ่ว่าผู้น้อยผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นมาหาต้องอ่านบกราบเพิ่นเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่านบกราบเพิ่นแล้วก็อวยพรอวยชัยให้เพิ่นคือคือกับซุเจ้าเว้ากับข้อยนี่แหละเด้อ
โดย
โดยแล้วก็บ่ให้ลืมผู้มีพระคุณเด้อลูกเด้อ ผู้เพิ่นช่วยเราเข้ามาแล้วก็อ่าผู้เพิ่นดีต่อเราเราก็ดีต่อเพิ่น แล้วก็ทุกๆคนเราต้องอ่าเว้าดีกับเพิ่นเด้อ
โดย
และชีวิตเรามันก็จะอ่ายาวนานแล้วก็อ่าแบบใดเพิ่นว่าใสสะอาดเด้อลูกเด้ออ่าจำเอาเนาะอาจึงได้คลิปนี้นะบ่าวสิได้ขอจบคลิปเด้อบัดนี้เด้อเนาะสบายดีเด้
โดย สบายด
อโดยอ่ะพี่น้องเอ๋ยเนาะถือว่าให้น้องน้ำผึ้งแล้วก็น้องอุทัยเนาะขอบบุญขอบคุณทางอ้ายทอมมี่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นอยู่ทาง
ี
ยู เอส เอ เนาะเพิ่นก็เป็นอ้ายฮักของบ่าวพามีนี่แหละพี่น้องเอ๋ยโดยก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทางอ้ายทอมมี่เนาะเพิ่นอยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นอ่าซอยเข้ามาพี่น้องเอ๋ยโดยก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออ้ายเอ๋ยอายุมั่นขวัญยืนเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเนาะบ่าวพามีก็จ่ายค่าสร้างไปแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยจ่ายค่าสร้างอ่าล้านห้าพี่น้องเอ๋ยเนาะให้ค่ามือลุงแหล่หั้นแหละเพิ่นเฮ็ดผ่านมาที่แรกก็ลมกับเพิ่นสามล้านห้าพี่น้องแต่ว่ามีอ่าเพิ่นเปลี่ยนแผนใหม่เนาะที่จริงหั้นเวียกงานเราเฮ็ดก็อ่าดำเนินการสิแล้วแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าทุบออกเนาะโดยเพราะว่าบ่แม่นบ่าวพามีสั่งเนาะเป็นงานของอีกสาวมีนาพี่น้องเอ๋ยก็ทุบออกแต่ว่าเราก็เฮ็ดสิแล้วแหละแหละเนาะก็ให้ไล่ให้เราเต็มเลยพี่น้องเอ๋ยเราว่าเราหยุดงานอ่าไล่ค่าแรงให้เราแสนอ่าบ่แม่นล้านห้าพี่น้องเอ๋ยแล้วก็อ่าที่เหลือเนาะที่เหลือสองล้านเพราะว่าเงินสามล้านห้าอ่าสองล้านก็สิให้ทางสร้างคิงแล้วก็สร้างอ่าลืมเฮ็ดต่อพี่น้องเอ๋ยโดยแต่ว่าสร้างลืมกับสร้างคิงนี่เพิ่นเข้าบ้านเนาะเพิ่นก็อ่าตามที่เพิ่นไปเฮ็ดผ่านมาเพิ่นก็จะไล่เอาต่างหากที่ว่าติดบ้านติดอีหยังเนาะเพิ่นก็ไล่เอานำแสนสามแสนห้าพี่น้องเอ๋ยโดยก็ให้เพิ่นอ่าดำเนินการให้พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยก็ถือว่าเวียกงานเฮากับหลังคมหลังคาก็เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยอาจึงได้คลิปนี้พี่น้องก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อเนาะกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี